ขอให้ข้างนอกลดเสียงด้วยนะคะ ขอให้มโหรีได้ลดเสียงด้วยค่ะ เสียง ลดเสียงให้ด้วยนะคะไม่รู้ว่าเสียงได้ยินหรือเปล่า
ลดเสียงข้างนอกหน่อยลูก บอกลดเสียงโพโพบอกดนตรีลดเสียง
ลดลดดนตรีลงด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงคุยกันค่ะ
ไปบอกกองยาวลดเสียง
ข้างนอกได้ยินหรือเปล่าเนาะ
แป๊บหนึ่งค่ะ บอกอยู่ค่ะ แป๊บหนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึงข่ามงคลเลิศ จึงก่อเกิดเสียงมโหรีเป็นสุขี ว่าขบวนนี้ก็เป็นขบวนขันหมากดูและเป็นขบวนขันหมาก อยากทราบว่าขบวนขันหมากนี้จะเดินทางไปทางไหนเนาะค่ะ ขอไมค์อีกหน่อยเด้อ
ครับ วันนี้ เลิกงามยามดี ครอบครัวเจ้าบ่าวได้นำขันหมาก นำลูกเขย ความรุ่งเรือง ความร่ำรวย ความมั่งมีสีสุข มาให้ รวมถึงได้นำสินสอดทองมั่น ตามที่ตกลงเอาไว้ มาสู่ขอลูกสาวบ้านนี้ ไม่ทราบว่า คุณพ่อคุณแม่ ครอบครัวฝ่ายหญิง ยินดีจะยกให้หรือไม่ครับ
คำกล่าวจากทาง ขบวนขันหมากเจ้าบ่าวนะคะ ได้อธิบายว่ามีสินสอดทองมั่น มีเงินมีทอง มีอะไรครบถ้วนมาแล้ว แต่ยังอยากถามอีกว่าวันนี้มีตัวและหัวใจเจ้าบ่าวมาด้วยไหม ยังไม่ได้กล่าวถึงค่ะ
ตัวและหัวใจ ที่พามาวันนี้เต็มร้อยเลยครับ
เอาความรักมาให้ด้วยใช่ไหมคะ
เอาความรักมาให้ด้วยครับ
เอาความรักมาให้ด้วยแต่ว่า ในความรักนั้นมันจะต้อง มีวิธีการแก้ปัญหา อาจจะมีอุปสรรคบ้างในการที่จะเดินทางเข้าไปสู่บ้านที่มีความอุดมสมบูรณ์และมีนางแก้วกัลยาณีที่สวยงามมีความพร้อมทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒิค่ะก็อยากจะถามว่ามีอะไรบ้างที่จะแก้ปัญหาในการผ่านแต่ละด่านไปได้ค่ะ
ครับ เราก็เตรียมพร้อมทุกอย่างที่จะนำมาให้กับบ้านหลังนี้
ค่ะ
นะครับ ทุกอย่างที่เรา พร้อม ทุกอย่างที่เป็นความเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
เรามามอบให้บ้านหลังนี้แล้วครับ
อ๋อมีพร้อมแสดงว่าเตรียมมาพร้อม ทุกอย่าง แต่ว่าก่อนจะผ่านด่านนี้ไปได้ก็แสดงว่ามีความพร้อม
ครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วก็
ขอฝากเนื้อฝากตัวเจ้าบ่าว
เชิญ
ให้กับบ้านหลังนี้เลยครับ
ค่ะยินดีต้อนรับและเชิญทุกๆท่านด้วยความยินดีแล้วก็เต็มใจที่มาด้วยความรักความผูกพันพร้อมที่จะเป็นทองแผ่นเดียวกันยินดีและยินดีค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอยินดีต้อนรับนะคะญาติ